Money Channel.
Read Around สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะกลับมาพบกับเราสองคนพร้อมหนังสือดีมีสาระที่จะมาชวนคุณผู้ชมสนุกไปกับโลกของการอ่านใน Read Aloud ค่ะ
วันนี้นะคะเราก็ขอเอาใจคุณพ่อคุณแม่แล้วก็น้องๆหนูๆทั้งหลายนะคะด้วยการมาบุกตะลุยผจญภัยไปกับเราสองคนค่ะผ่านหนังสือสองเล่มนี้นะคะสามซ่าตะลุยไดโนแลนด์เล่มหนึ่งแล้วก็หนังสือในชุดอัจฉริยะวิทยาศาสตร์ตะลุยร่างกายมนุษย์ค่ะ
ค่ะ พอหนุ่งหนิงได้เห็นหนังสือสองเล่มนี้ก็อยากจะซื้อไปฝากหลานๆเลยล่ะค่ะ เพราะทั้งสีสันและก็เนื้อหาชวนให้อ่านมากๆเลยล่ะค่ะ และยิ่งได้อ่านเนี่ยก็ยิ่งได้ทั้งความรู้แล้วก็ความสนุก เราก็เลยหยิบมาฝากคุณผู้ชมด้วยค่ะ
ถ้าอย่างนั้นนะคะตอนนี้เราไปตะลุยโลกไดโนเสาร์กันก่อนเลยนะคะผ่านหนังสือเล่มนี้ค่ะสามซ่าตะลุยไดโนแลนด์เล่มหนึ่งค่ะ หนังสือสามซ่าตะลุยไดโนแลนด์เล่มหนึ่งเป็นผลงานเขียนและภาพประกอบของโครเวอร์แปลโดยอภิศรีนิรุตติปัญญากุลคุณหนูๆจะได้เรียนรู้ยุคที่ไดโนเสาร์มีชีวิตอยู่คือมหายุคมีโซโซอิกซึ่งแบ่งออกเป็น3ยุคย่อยได้แก่ยุคไทรแอสซิกจูราสสิกและครีเทเชียสในเล่มแรกนี้เราจะออกผจญภัยไปในยุคจูราสสิกที่ทุกคนต่างคุ้นหูกันดีน้องๆหนูๆจะได้ความรู้เกี่ยวกับไดโนเสาร์ยุคจูราสสิกมากมายและเรียนรู้วิธีการแก้ปัญหาในสถานการณ์คับขันหลายรูปแบบโดยมีตัวละครเอกโตโต้ เจเจ โฟบี และลุงหนวดที่มาพบกันโดยบังเอิญระหว่างทางทั้ง4ต่างได้รับความสนุกความประทับใจที่เกิดขึ้นในช่วงการผจญภัยด้วยการเล่นเกมให้ผ่านด่านต่างๆดิฉันรับรองเลยนะคะว่าถ้าใครได้อ่านหนังสือเล่มนี้ค่ะสามซ่าตะลุยไดโนแลนด์เล่มหนึ่งเนี่ยนะคะจะต้องเทใจให้กับการผจญภัยครั้งนี้แน่ๆทีเดียวค่ะ
เห็นด้วยเลยล่ะค่ะพี่ย่อม เพราะแค่ได้อ่านจากปกหลังของหนังสือเล่มนี้นะคะ ที่เขาเกริ่นเล่าถึงความสนุกสุดมันก็น่าจะทำให้น้องๆหนูๆเนี่ยอยากเข้าไปผจญภัยในโลกไดโนเสาร์กับเหล่าตัวละครในเรื่องนี้แล้วล่ะค่ะ ในปกหลังก็ชวนอ่านได้อย่างน่าสนใจว่าโตโต้ เจเจ และโฟบีเข้าร่วมการแข่งขันเกมไซเบอร์ที่ไดโนแลนด์และได้ผจญภัยโลกไดโนเสาร์ยุคจูราสสิกที่พวกเด็กๆต้องช่วยฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆให้ได้ระหว่างแข่งขันก็เกิดเรื่องไม่คาดฝันขึ้น เมื่อเกมติดไวรัสทำให้มนุษย์ดึกดำบรรพ์คอยขัดขวางการเดินทาง และจับเจเจกับโฟบีไปเป็นเครื่องสังเวยไดโนเสาร์กินเนื้อจอมโหด พวกเด็กๆจะรอดพ้นเงื้อมือพวกมนุษย์ดึกดำบรรพ์และเอาชีวิตรอดมาได้หรือไม่ ต้องตามลุ้นในเล่มนี้ค่ะ
โอ้โห มีลุ้นสักขนาดนี้จะไม่ให้ติดตามต่อได้ยังไงล่ะคะ จริงไหมคะน้องๆหนูๆ
นอกจากหนังสือเล่มนี้จะให้ทั้งความสนุกและก็ความเพลิดเพลินแล้วนะคะ เขายังได้สอดแทรกเกร็ดความรู้ต่างๆของไดโนเสาร์ระหว่างการผจญภัย เพื่อไขข้อข้องใจให้น้องๆได้ทราบหลายเรื่องเลยล่ะค่ะ ไดโนเสาร์ยุคต่างๆ และลักษณะในแต่ละประเภทของไดโนเสาร์พร้อมภาพวาดประกอบเพื่อให้น้องๆ หนูๆ ได้เรียนรู้ควบคู่ไปพร้อมกับความสนุกสนาน ที่สำคัญยังได้รวบรวมเรื่องที่ดีที่สุดของไดโนเสาร์ อาทิ ไดโนเสาร์ที่ฉลาดที่สุด ไดโนเสาร์ที่โง่ที่สุด ไดโนเสาร์ที่ตัวเล็กที่สุด และมีคำตอบให้ทุกข้อสงสัยเกี่ยวกับเรื่องไดโนเสาร์ รวมทั้งเรื่องเหลือเชื่อเกี่ยวกับไดโนเสาร์ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องไดโนเสาร์บินได้ ไดโนเสาร์ว่ายน้ำได้ หลังจากสนุกสุดมันแบบได้ความรู้ในยุคจูราสสิกมาแล้ว นุ้งหนิงมีข่าวดีสำหรับน้องๆ เพราะภาคต่อของหนังสือสามซ่าตะลุยไดโนแลนด์ 2 เล่มนี้ออกมาอวดโฉมกันแล้ว น้องๆ หนูๆ จะได้ตื่นเต้นไปกับการผจญภัยจากซากฟอสซิลที่ถูกขุดค้นพบในยุคที่ไดโนเสาร์มีชีวิตอยู่ คือมหายุคมีโซโซอิก โดยแบ่งออกเป็น 3 ยุคย่อยได้แก่ ยุคไทรแอสซิก จูราสสิก และครีเทเซียส ในเล่มนี้น้องๆ หนูๆ จะได้ออกไปผจญภัยในยุคครีเทเซียส พร้อมกับ 4 ตัวละครหลักของเรื่องคือ โตโต้ เจเจ โฟบี และลุงหนวดที่มาพบกันระหว่างทางโดยบังเอิญ ซึ่งยุคนี้เป็นยุคที่ไดโนเสาร์สูญพันธุ์ไปแล้ว ถือว่าเป็นยุคสุดท้ายในยุคมหายุคมีโซโซอิก อยู่ช่วงประมาณ 140-65 ล้านปีก่อน และเป็นยุคกำเนิดของไดโนเสาร์อย่างทีเร็กซ์และไซเซราทอปส์ นอกจากความตื่นเต้นและความสนุกในการเล่นเกมเพื่อแย่งชิงเอา quest card คืนมา จากทีมคู่แข่งขันจอมเกเรแล้ว น้องๆยังได้ความรู้เกี่ยวกับไดโนเสาร์ยุคครีเทเซียสเพิ่มขึ้นอีกมากมาย เช่น ลักษณะและประเภทของไดโนเสาร์ในยุคครีเทเซียส พืชในยุคครีเทเซียส ขั้นตอนการเกิดฟอสซิล เกร็ดประวัติเกี่ยวกับไดโนเสาร์ อึไดโนเสาร์ก็มีค่า เหล่าผู้ค้นพบฟอสซิล การเดินทางของไดโนเสาร์กินเนื้อ กระดูกและสะโพกของไดโนเสาร์ รูปร่างของไข่ไดโนเสาร์ การค้นพบฟอสซิลไข่ไดโนเสาร์ สัตว์ประหลาดในตำนานมีจริงหรือไม่ ไดโนเสาร์กินเนส book และการล่มสลายของไดโนเสาร์
เรียกได้ว่าเป็นรวมมิตรเรื่องไดโนเสาร์ที่น่าสนุกจริงๆนะคะหนังสือเล่มนี้ไม่น่าเชื่อค่ะว่าหนังสือเล่มเล็กๆแบบนี้เนี่ยจะสามารถบรรจุเรื่องราวในโลกดึกดำบรรพ์ไว้อย่างมากมายทีเดียวนะคะดิฉันอ่านแล้วค่ะแล้วก็ต้องบอกว่าวางไม่ลงจริงๆเพราะว่าติดใจทั้งรูปเล่มเนื้อหาภาพประกอบแล้วก็เกร็ดความรู้อย่างที่ดิฉันคิดว่าผู้ใหญ่อย่างเราๆอาจจะไม่เคยรู้มาก่อนค่ะ
นี่แค่น้ำจิ้มเองนะคะ ในหนังสือยังมีเรื่องราวความสนุกและก็ความรู้อีกมากมาย ไว้รอน้องๆให้ไปผจญภัยกันอีกเพียบเลยล่ะค่ะ แต่ตอนนี้พักเบรกความสนุกไว้สักครู่ ช่วงหน้าเรายังมีหนังสืออีกหนึ่งเล่มที่จะมาชวนคุณหนูๆท่องไปในโลกวิทยาศาสตร์ กับหนังสือที่ชื่อชุดอัจฉริยะวิทยาศาสตร์ ตอนตะลุยร่างกายมนุษย์ค่ะ
Read Around.